เริ่มเลยครับเฮ้ย ตามรถบัมเริ่มแล้ว ดันเลยอย่าดันเจเพื่อนอย่าดันเจ ดัน อ้าวห้ามออกนอกเขตนะห้ามออกนอกเขต ได้ ได้ เฮ้ย ไม่ได้ได้ เฮ้ย ตกไปหนึ่งตกไปหนึ่งนะตกไปหนึ่ง ดันดันเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเสยเฮ้ยอย่าเสยเฮ้ยอย่าเสยเฮ้ยจะตกเฮ้ยอย่าเสยเฮ้ย เกี่ยวเกี่ยว โอ้ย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  ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วอย่าดัน อย่าดันขอร้อง เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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 จะตกจะตกจะตก เฮ้ยเหลือสี่คันเหลือสี่คัน ไอ้สีขาวตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ สีขาวตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ดันเลยครับดันเลยครับอ้าอย่าตกแล้ว
เฮ้ยอย่าดัน
อย่า ตกแล้ว
อย่าดันทำไมวะ
ดันเลยมันเล่นอยู่เล่นแล้ว
ปั๊มปั๊ม
เกมมันเริ่มแล้วก็เล่นเลย
ปั๊มเต้าเว้ยเอ้ยอย่าลงเต้าหู้เว้ย
ดันเลยดันเลยดันเลยเอาเรียบร้อย
เอ้ยอย่า
เอาเรียบร้อย เอาเรียบร้อยตกไปแล้ว ผู้รอดชีวิตยังหงายท้องอยู่เฮ้ยพี่อยู่ข้างบนพี่ยังไม่ตกก็ถือว่าชนะนะเว้ย ไม่ได้อ้าวทำไมรถไหลเออเรียบร้อยใครทำรถตก เกิด
ลงคู่ลงคู่
กับรถบัม กิจกรรมรถบัมจบแล้วนะทุกคนโอ้โหพี่ตกลงมา ข้างบนเอาอยู่อะ ข้างบนนี่มันยัง